สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของผมในตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เดิมครับ สนามยิงปืนและทำลายวัตถุระเบิดครับ ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้นะครับ ตกมานะครับ ก็แช่ๆหน่อยนึง ไม่เป็นไร ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ผมถอดแมกกาซีนนะครับ ค้างโบเรียบร้อยนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ปลอดภัยนะครับ ผมไปดูนะครับ ช่อง YouTube ของต่างประเทศ ช่องของฝรั่งช่องหนึ่งนะครับ อ่าเขาสอนวิธี ยิงให้เร็วจากท่า High Ready นะครับ High Ready ก็คือนะครับ ปกติเรายิงเรายิงปืนยาวเนี่ย เราจะอยู่ท่านี้ใช่ไหมครับ จะอยู่ท่านี้นะครับ ยกขึ้นมายิงนะครับ ยกขึ้นมายิงนะครับ แต่ High Ready นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าปากกระบอกปืนเนี่ยแทบจะใกล้ๆกับจมูกเรานะครับ ดันออกไปนะครับ ทาบ ไหล่นะครับ ประทับไหล่แล้วก็ยิงจากยิงจาก High Ready นะครับ มันก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับ แต่ผมชอบท่านี้เพราะว่ามัน มันคล้ายๆนักกีฬานะครับ นะครับ ฝรั่งเขาสอนมานะครับ ในการที่เราจะยิงจากดอทยกสูงให้มันเร็วนะครับ หลายๆคน อ่าเบิกปืนหลวงไปนะครับ ติดรถสายตรวจแล้วก็ควักตังตัวเองแต่งปืนหลวงนะครับ อาจจะมีดอทมีอะไรเพิ่มมานะครับ คราวนี้เวลาเราใส่ดอทเราก็ต้องยกสูงอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะยกให้พ้นศูนย์หน้านะครับ แล้วเวลาเรายิงจากดอทเนี่ยนะครับ เขาแนะนำมาอย่างนี้ จริงๆเขาพูดยาว แต่ผมจะพูดรวบๆสั้นๆมานะครับเขาพูดประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ อ่ามาดูขั้นตอนว่าทำยังไงนะครับ ครับ ขั้นตอนยิงให้เร็วนะครับ จาก High Ready นะครับ ในกรณีที่เราใช้ดอทยกสูงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรามองเป้าหมายอ่ะนะครับ เราเห็นอยู่แล้วนะครับ พยายามให้ ปากกระบอกปืนเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆแนวแนวจมูกเรานะครับ หรือปากเราก็ได้นะครับ เวลาเรา grip ปืนเนี่ยครับ เราชอบจับอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เขาเรียกท่าอะไรนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับเขาเรียกว่า C cam หรือเปล่าไม่รู้นะครับ จับท่านี้นะครับ นะครับ นิ้วโป้งเราจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใครจะจับนี้ก็ไม่ผิดหรอกนะครับ มันแล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมถนัดอย่างนี้นะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เรามองเป้านะครับ ให้ปากกระบอกปืนอยู่ใกล้ๆแนวจมูกเรานะครับ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ดันปืนออกไปนะครับ พานท้ายจะอยู่อยู่ประมาณใต้จักแร้นะครับ ดันปืนออกไปนะครับ พอพอปืนประทับไหล่นะครับ กดแก้ม แล้วก็ลั่นเลยครับ สั้นๆ แค่นี้เองครับ มันเหมือนจะง่ายนะ แต่ถ้าจะทำไม่เร็วอ่ะ ผมว่า มันต้องทำบ่อยๆนะครับ อย่างผมก็ทำได้ไม่เร็วหรอก แต่ผมเห็นเขาทำประมาณนี้นะครับ ดันออกไปกดแก้มนะครับ ดันออกไปกดแก้มนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องตั้งให้ปืนมันอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราต้องเอียงนะครับ เพราะว่า เราจะไม่เอาตาเรา เราจะไม่เอาตาเราไปหาดอทอย่างนี้นะครับ แต่ตาหลักเราจะมองที่เป้า เราจะเอาดอทมาหาหน้าเรานะครับ เอาดอทมาหาตาเรานะครับ ก็คือเราก็ต้องเอียงอย่างนี้นะครับ ดันออกไปนะครับ ให้มันเข้าสายตาเราแล้วก็ยิงเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ เราก็อยู่ท่าเตรียมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูสิบเมตรนะครับ ก็ อาจจะไม่เร็วหรอกนะครับ ลองลองทำดูนะครับ ปวดหูแป๊บ มันฝนมันตกอะมันครึ้มนะครับ มันร้อนหน่อยหนึ่งนะครับ พร้อม อีกหนึ่งนัดนะครับ อีกหนึ่งนัดครับ เซฟครับ อ่ะไปดูเป้าครับ อ่า กลุ่มพอได้ อย่างนี้ พอทำงานได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปยิงไกลๆดูนะครับ ไปนู่นนะครับ ดูว่าถ้าเรายิงไกลอ่ะนะครับ ถ้าเรายิงใน อ่า ไม่ต้องละเอียดประณีตมาก มันจะพอจะเข้าเป้าไหมนะครับ อ่ะนะครับ ผมถอยมาจนสุดแล้ว ตรงเนี้ยมันห้าสิบเมตรนะครับ ตรงนี้ห้าสิบเมตร ผมถอยมาสุดแล้ว ผมจะยิงเข้าตรงกลางเหมือนเดิม โดยใช้หลักการเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับ อีกหนึ่งนัดครับ เดี๋ยวลองดูเพจนะครับ มันไม่ล้มแต่มันพลิกนะครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวไปดูเป้า ไอ ดี พี เอ นะครับ ห้าสิบเมตร อันเนี้ยดีหน่อยนะครับ ตรงกลาง แต่อันเนี้ยก็ต่ำหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเราฝึกเยอะมันก็มีโอกาสโดนนะครับ แต่มันไม่มีใครยิงเร็วขนาดนี้หรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงไกลอ่ะเราก็ได้ยิงหลังที่กำบังอยู่แล้วนะครับ อันนี้เอาไปฝึกแบบกีฬากีฬานะครับ เท่ดีนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่ เหลือสองนัดนะครับ อ่า เหลือสองนัดผมจะลองแบบสองนัดติดดูนะครับสองนัดติดเลยเอาตรงกลางนะครับสิบเมตรเหมือนเดิมนะครับ ยิงสองนัดติดเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางไหมนะครับ พร้อมอุ้ยโทษทีนะครับ ดูเป้าครับปืนเคลียร์นะครับ หมดแล้วนะครับ ค้างโบะนะครับ อ่าหนึ่งสองนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าคนเก่งๆเนี่ย มันจะไม่หลุดตรงนี้นะครับ ก็ลองนะครับ เคลียร์นะนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ คือผมก็ไม่ได้คิดเองหรอกนะครับ ผมก็ดูเข้ามาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เอามาอธิบายให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ที่เบิกอาวุธปืนไปใช้นะครับ มีแนวทางในการฝึกนะครับ เพิ่มความคล่องตัวนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณสนามยิงปืนศรีเกษนะครับ สนามยิงปืนและทำลายวัตถุระเบิดครับตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ให้ผมมาก่อความเสียงดังวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ